บอกสงสัยเรื่องการใช้ตู้หมักแป้งค่ะเชฟ ถ้าอบขนมปังใช้ตู้หมักแป้งต้องใช้อุณหภูมิและความชื้นเท่าไหร่คะ ต้องเปิดพัดลมไหมคะ ตู้หมักแป้งนะครับบ้านของบ้านเราเนาะมันจะเป็นระบบต้มน้ำให้ร้อนนะก็จริงๆถ้าเกิดเราเปิดตู้หมักเราควรจะเปิดพัดลมด้วยเพราะว่าน้ำร้อนมันถูกต้มขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมแล้วก็มีฮีเตอร์อยู่ข้างๆบางรุ่นก็อยู่ข้างบนอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องเปิดพัดลมให้ความชื้นนะมันอวนอยู่ในตู้เท่าๆกันนะครับซึ่งตู้พรูฟธรรมดาที่เป็นระบบต้มน้ำเนี่ย ใบละเป็นแสนก็มีนะครับแต่ถามว่ามันต่างกับตู้แบบใบละ 20,000 ยังไงอะไรเงี้ยคือมันต่างกันตรงที่แบบว่าความเสถียรในการรักษาความชื้นกับอุณหภูมิในตู้นะครับแล้วก็ความกระจายของความชื้นในตู้เนี่ยมันต่างกันนะบางตู้บางรุ่น ต่อให้เปิดพัดลมก็ตามนะครับข้างล่างมันจะเย็นกว่าข้างบนนะเพราะว่าความร้อนมันลอยขึ้นข้างบนใช่ไหมแต่ข้างบนจะมีความชื้นน้อยกว่าข้างล่างเพราะว่าข้างล่างมันอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดไอน้ำใช่ไหมมันก็จะผ่านตรงนี้เยอะกว่ามันจะลอยขึ้นข้างบนเนี่ย มันก็บางลงแล้วนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยมีความร้อนมากกว่าข้างล่างเพราะว่าความร้อนมันจะลอยตัวขึ้นที่สูงความเย็นจะลอยตัวลงที่ต่ำใช่ไหมอันนี้คือความต่างนะบางทีถ้าเราใช้เราก็ต้องคอยสังเกตด้วยว่าความชื้นพี่เอฟก็จะเอาไฮโกรมิเตอร์จับไว้เลยบนกลางล่างนะครับแล้วก็เช็คดู ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานไม่ว่าเวลาเราจะไป training ที่ไหนก็ตามพี่เอฟจะเข้าไปเช็คก่อนว่า เฮ้ยตู้พรูฟที่นี่เป็นไงนะตู้พรูฟที่นี่เป็นไงอุณหภูมิทำได้แค่ไหนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เวลาพี่เอฟใช้ตู้พรูฟทั่วไปนะที่ไม่ใช่ retarder เนี่ย พี่เอฟจะเปิดแค่ไอน้ำจะไม่เปิดฮีเตอร์ เปิดแค่ให้มันต้มน้ำแล้วพอมันได้อุณหภูมิความชื้นที่เราต้องการเดี๋ยวก็จะปิดความร้อนเลยปิดฮีเตอร์ที่มันต้มน้ำอ่ะนะครับแล้วก็เปิดแต่พัดลมให้มันอวนอยู่ประมาณนั้นนะครับก็อุณหภูมิและความชื้นเนี่ย ให้มันอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ 24 ถึง 27 เนี่ยได้เลย 25 26 27 อยู่ที่ประมาณนี้นะครับความชื้นอยู่ที่ประมาณ 80 กำลังดี 80 ถึง 90 เนาะ90 นิดๆได้แต่อย่าให้มันเกิน100พอเกิน100ปุ๊บเนี่ยมันจะแฉะเกินไป นะครับ <coughs> อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไวไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด PF มีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ @thetastecatcher แล้วพบกันนะครับ